สวัสดีครับ ผมโจนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาเป็นพยานให้กับพระเจ้านะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้มาเป็นพยานเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะให้ผมเทศนานะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบการเป็นพยานมากเลยครับ เพราะว่าการเป็นพยานนี่มันเป็น his story not my story มันเป็นเรื่องของพระเจ้าในชีวิตของคนคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย แต่พระเจ้าทรงสำแดงตัวของพระองค์เองในชีวิตของคนคนหนึ่ง แล้ววันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าถึงความดีงามเล่าเรื่องของพระเจ้าในชีวิตของผมคนที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะจริงๆแล้วถ้าจะให้เล่าเรื่องของพระเจ้าในชีวิตของผมสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้กับผมเนี่ยผมคงต้องใช้คำพูดเดียวกันกับยอห์นนะครับที่บอกว่าต่อให้เอาน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมาเขียนเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงทำเนี่ยคงเขียนไม่หมดเพราะว่าเรื่องราวที่พระองค์ทรงทำเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินจริงๆฮะวันนี้ผมก็เลยต้องเลือกมาหนึ่งเรื่องนะฮะผมก็เลยอยากจะเลือกสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับผมเร็วๆนี้นะครับก็คือการที่พระองค์ทรงนำผมเนี่ยให้ได้เรียนปริญญาโทและปริญญาเอกจนจบนะฮะในช่วงนี้ผมก็เรียนปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกจบแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือการทำ paperwork อย่างเดียวในการที่จะรับปริญญานะฮะคือจริงๆต้องย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะฮะตอนที่ผมเรียนอยู่ปี4เนี่ยผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือของนางเอเลนจีไวท์คือหนังสือ Education และในหนังสือ Education เนี่ยได้บอกว่าคนของพระเจ้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้เรียนให้สูงที่สุดนะผมก็อ่านผมคิดในใจว่าก็อยากเรียนสูงนะแต่คงไม่มีโอกาสหรอกเพราะว่ามันดูไกลมากเลยการเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมก็อยากเรียนแล้วพ่อเคยบอกว่าถ้ามีโอกาสเรียนต่อได้เนี่ยเรียนเลยเรียนให้สูงๆนะฮะซึ่งในตอนนั้นก็นานมาแล้วก็เคยขอสำนักงานมิชชั่นไปว่ามีโควต้าให้โจเรียนต่อไหมครับว่าเราไม่มีโควต้าแล้วก็เวลาผ่านไปผมจบปริญญาโทกำลังจะไปเรียนปริญญาเอกเขาก็บอกว่าปริญญาเอกไม่ใช่สิ่งที่สำคัญต่อคริสตจักรของเรามันเป็นแค่เศษกระดาษใบหนึ่งเท่านั้นเองเราก็โอเคพอจะเห็นทัศนคติบางอย่างทีนี้ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นที่ผมมาเรียนปริญญาโทกับปริญญาเอกได้ก็คือว่ามีอาจารย์เบนนะฮะตอนนี้ไปอยู่ฮ่องกงแล้วนะฮะคือเขาบอกว่าโจไปเรียนต่อสิเพราะว่าที่ ABAC เนี่ยเปิดสอนคณะปรัชญาและศาสนาปริญญาโทและปริญญาเอกซึ่งค่าเรียนเนี่ยก็ไม่แพงมากแต่ผมไปดูจริงๆค่าเรียนที่ไม่แพงเนี่ยก็เกือบเกือบล้านครับผมซึ่งในตอนนั้นศาสนาจารย์ที่อยู่ภายใต้สำนักงานมิชชั่นเนี่ยยังไม่มีใครจบปริญญาเอกที่ได้การยอมรับและรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการเลยศาสนาจารย์คนไทยที่จบมาจากฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทยคือจริงๆถ้าจะพูดไปแล้วตอนนั้นศาสนาจารย์คนไทยนะฮะทำงานภายใต้สำนักงานมิชชั่นหรือไม่ภายใต้สำนักงานมิชชั่นก็ตามเนี่ย มีแค่ลุงของผม2คนอาจารย์ภักดีนะฮะซึ่งเป็นลุงของผมแล้วก็อาจารย์บุญรัตน์ซึ่งเป็นลุงของผมที่จบปริญญาเอกนอกนั้นยังไม่มีศาสนาจารย์ที่จบปริญญาเอกแล้วก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของเราตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับก็ได้คุยสนุกๆกับเพื่อนนะครับว่าทำไมศาสนาจารย์คณะอื่นเนี่ยมีแต่คนจบปริญญาเอกหรือศาสนาจารย์เซเว่นเดย์แอดเวนติสในประเทศอื่นๆมีแต่คนจบปริญญาเอกทำไมบ้านเราถึงไม่มีสักคนตอนนั้นก็เป็นความคิดแบบเด็กๆอยู่นะฮะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสนั้นแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะเรียนปริญญาเอกด้วยเพราะมันเป็นเหมือนกับ culture ของ
Seventh Day ที่เรา
โตมาว่าไม่มีใครจบปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากที่อาจารย์เบนแนะนำผมว่าที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเนี่ยเปิดสอนคณะปรัชญาและศาสนาซึ่งเป็นที่เดียวในประเทศไทยหรือในเอเชียเลยก็ว่าได้ที่เปิดในคณะนี้เป็นปริญญาเอกผมนี่หูตาผึ่งขึ้นมาทันทีเลยครับเพราะมันเป็นอะไรที่เราสนใจอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นทางของเราอยู่แล้วเราชอบเรื่องเกี่ยวกับชีวิตศาสนาปรัชญาอะไรอย่างนี้มันเป็นทางของเราอยู่แล้ว ไอ้เรื่องชอบกับการอยากเรียนเนี่ยมันอย่างหนึ่งแต่ปัญหาคือจะเอาตังค์จากไหนมาเรียนครับไม่มีเงินเรียนครับผมก็เลยทำในสิ่งเดียวที่ผมรู้ว่าผมจะทำได้เวลาไม่รู้จะทำยังไงก็คือการอธิษฐานฮะผมก็เลยอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าถ้าเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยขอให้ผมได้เริ่มเรียนแล้วก็มีตังเรียนเพราะแค่ผมได้เริ่มเรียนเนี่ยสำหรับผมก็เป็นการอัศจรรย์แล้วและผมก็บอกพระเจ้าว่าถ้าผมได้เริ่มเรียนเนี่ยก็แสดงว่าพระเจ้าเป็นคนเริ่มต้นสิ่งที่ดีในชีวิตของผมในตัวของผมและพระองค์เนี่ยจะต้องเป็นคนพาผมให้เรียนต่อให้จบด้วยนะครับผมก็บอกพระเจ้าไปแบบนี้ครับเพราะว่าการได้เรียนแล้วก็ได้เรียนต่อจนจบในตัวของมันเองเนี่ยก็เป็นปาฏิหาริย์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยมัน impossible เลยที่จะหาเงินเกือบล้านมาในการที่จะเรียนได้มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ปาฏิหาริย์ที่มากไปกว่าการที่ผมเรียนจบหรือมีตังเรียนเนี่ยก็คือปาฏิหาริย์ที่มีคนเนี่ยเข้ามาช่วยผมเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะฮะคือเรียกง่ายๆว่าคนที่มาสนับสนุนผมให้เรียนเนี่ยมาจากทุกที่ทุกมุมเลยก็ว่าได้ตัวตั้งตัวตีในการผลักดันผมแล้วก็สนับสนุนผมให้เรียนต่อเนี่ยก็คือป้าวิไลครับป้าวิไลเนี่ยเป็นสมาชิกโบสถ์จีนนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะผมก็ไปเล่าให้ป้าวิไลฟังว่าเนี่ยผมอยากจะเรียนต่อแล้วป้าวิไลก็ว่าโอเคเดี๋ยวป้าจะช่วยสนับสนุนนะครับผมก็จำได้ว่ามีวันสบาโตหนึ่งเนี่ยป้าวิไลได้เรียกคณะกรรมการโบสถ์จีนนะฮะโอ้ทั้งคณะเลยครับมาอยู่ในห้องแล้วก็เรียกผมเข้าไปนะครับแล้วก็บอกว่าเราจะส่งอาจารย์โจไปเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกมีใครเห็นด้วยไหมนะฮะผมก็จำได้ว่าในตอนนั้นคือทุกคนแบบว่ายกมือแล้วก็สนับสนุนให้ส่งโจเนี่ยไปเรียนต่อผมก็เลยไปสมัครเพื่อที่จะเข้าเรียนที่ ABAC และคนแรกหรือว่าคู่แรกที่ให้เงินผมไปเรียนต่อก็คือพี่พิงค์กับพี่ต้นนะครับพี่พิงค์กับพี่ต้น
บอกว่า
พี่ให้ 4,000 บาทอันเนี้ยเอาไปเป็นค่าสมัครเรียนนะเป็นค่าสมัครสอบนะเราก็บอกหูดีใจขอบคุณพระเจ้ามากว่ามีคนให้ค่าไปสมัครสอบมาแล้วเราไม่ต้องรอแล้วซึ่งเป็น 4,000 บาทที่มีค่าและก็สำคัญมากเพราะมันเป็นเหมือนก้าวแรกที่เราได้เข้าไปซื้อใบสมัครสอบเพื่อที่จะเข้าไปเรียนมันเป็นเหมือนกับก้าวแรกเลยทีเดียวครับและในช่วงแรกที่ได้เข้าไปเรียนเนี่ยจะบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยครับเพราะว่าผมทำงานถึง5 โมงแล้วต้องไปเริ่มเรียนตอน 6 โมงครึ่งครับตอนเย็นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเหนื่อยมากจริงๆครับและในช่วงระหว่างเรียนเนี่ยผมก็ได้ค้นพบเพื่อนใหม่เพื่อนแท้อย่างหนึ่งก็คือโถส้วมฮะเพราะว่าตอนนั้นคือเหนื่อยมากแล้วเวลาพักเนี่ยมันประมาณ2 ทุ่มนะหรือว่าบางทีถ้าแบบไม่พักเราก็จะเดินออกไปเข้าห้องน้ำแล้วไปนอนซบนะครับในห้องน้ำเนี่ยนอนกอดโถส้วมแล้วซบอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็จะตั้งเวลาไว้10 นาทีฮะบอกว่าของีบสักหน่อยเพราะมันเหนื่อยมากจริงๆฮะทำงานแล้วก็เรียนด้วยเพื่อนๆที่มาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุผู้อาวุโสหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจหรือว่าในด้านต่างๆแต่ว่าอยากจะมีความเข้าใจทางด้านชีวิตมากขึ้นอยากจะมีสติปัญญาในการที่จะวิเคราะห์สิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆในชีวิตมากขึ้นหรือว่าอยากจะเรียนปรัชญาเนี่ยเขาก็จะมาเรียนในคอร์สนี้คือปรัชญาและศาสนาและ classmate คนอื่นๆของผมก็ยังเป็นแบบผู้นำศาสนาของแต่ละศาสนานะครับมาจากทั่วทุกมุมโลกมาอยู่ในห้องเรียนเดียวกันโอ้โหผมบอกเลยว่ามันสุดๆเลยครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยได้เห็นมุมมองของต่างศาสนาได้เห็นมุมมองของคนที่ไม่มีศาสนาว่าเขาคิดยังไงเขามีปรัชญายังไงบ้างคณะปรัชญาที่ผมเรียนนี้เป็นอะไรที่ผมว่าระเบิดสมองผมสุดๆเลยครับผมแบบรู้สึกว่ามีความรู้ใหม่แล้วก็มีมุมมองที่กว้างขึ้นต่อหลักศาสนศาสตร์ต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความเป็นไปต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆที่ผมไปเรียนเนี่ยผมคิดว่าโหมันมีวิชาอะไรอย่างนี้ในโลกด้วยเหรอที่แบบทำให้เรา คิดแล้วก็เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนขนาดเราเป็นศาสนาจารย์มาตั้งหลายปีแล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะตื่นเต้นมากเลยและสิ่งที่เรียนมาเนี่ยก็ใช้ได้จริงเห็นผลในการทำงานในการรับใช้ในเมืองเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดมากๆอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนก่อนที่ผมจะไปเรียนโดยเฉพาะการรับใช้การทำงานกับคนในเมืองคนที่มีความรู้สูงคนที่จบนอกมาอย่างเงี้ยฮะความรู้ที่เราเรียนมาความรู้ที่ผมได้รับจากห้องเรียนทำให้คนในเมืองหรือคนที่มีความรู้สูงคนที่ชอบคิดคนที่ชอบถามคำถามเนี่ยเริ่มยอมรับว่าเฮ้ยศาสนาจารย์คริสเตียนก็มีความรู้พอตัวนี่นะคุยสนุกสามารถเข้าถึงก็พลิกแพลงตามบริบทชีวิตของพวกเขาได้สมาชิกคริสตจักรเซเว่นเดย์เราในเมืองฮะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเวลาเจอกับโจทย์ยากๆหรือว่าเจอกับแฟนที่เป็นโจทย์ยากๆหรือว่าเจอกับเจ้านายที่ทำงานที่อยากจะแบบว่าอยากคุยเรื่องพระเจ้าอย่างเงี้ยนะเขาก็จะโทรหาผมแล้วโจพี่มีเจ้านายว่ะแบบอยากให้โจมาช่วยคุยหน่อยเขาอยากรู้เรื่องพระเจ้าเนี่ยอยากให้โจมาให้ความกระจ่างอยากให้โจมาสอนพระคัมภีร์ให้กับแฟนของพี่จังเลยเพราะว่าเขาเนี่ยหัวดื้อมากเลยบางคนก็บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนเนี่ยจบนอกมาเนี่ยโหมีความคิดมีคำถามเยอะมากเลยบางทีตอบไม่ได้ว่ะโจมาช่วยคุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสิ่งที่ผมได้มาจากห้องเรียนเนี่ยมันก็ช่วยจริงๆครับช่วยแบบว่าเห็นผลมากในการทำงานรับใช้พระเจ้าตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเหมือนคนอื่นๆแบบว่าผมมีเพื่อนที่เป็นพระมาจากพม่าเนี่ยหลายรูปเลยนะครับที่แบบว่ามี iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดที่ลิงก์กับ iPad สักพักหนึ่งเปิด MacBook รุ่นใหม่ล่าสุดขึ้นมาอีกโอ้โหอุปกรณ์การเรียนของเขาเนี่ยแบบว่าครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะแล้วในบางวิชาในบางครั้งเนี่ยเราต้องหาหนังสือนอกห้องเรียนเนี่ยมาอ่านเพราะว่าการเรียนปรัชญาเนี่ยมันต้อง อ่านหนังสือเยอะมากจริงครับต้องอ่านอ่านอ่านแล้วบางทีเนี่ยหนังสือในห้องเรียนมันไม่พอเราต้องไปหาซอสข้างนอกมาซึ่งคนอื่นเขาก็ไปซื้อมาไปหามาได้แต่เราเองเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อหนังสือหรือว่าไม่มีตังค์ไปหาอุปกรณ์เหล่านั้นสิ่งที่ผมมีอยู่อย่างเดียวก็คือ MacBook นะครับซื้อมาตอนปี 2012 และตอนซื้อมาเนี่ยยังซื้อมามือ2อีกนะฮะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้ตัวเดิมในการรับใช้พระเจ้าในการศึกษาในการเรียนในการทำอะไรทุกๆอย่างเลยนะฮะคนอื่นก็จะมีหนังสือนะฮะที่จะต้องใช้ในการทำวิจัยต่างๆส่วนเราเนี่ยไม่มีแล้วเราจะทำยังไงจริงๆตรงนี้ต้องกระซิบนะไม่อยากเล่าเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะถูกปรับลิขสิทธิ์ได้นะสิ่งที่ผมทำเวลาไม่มีหนังสือหรือว่าต้องการความรู้ที่มากขึ้นจากหนังสือที่เรามีที่โรงเรียนเขาให้มานะฮะสิ่งที่ผมทำนะผมก็จะไปที่ร้านหนังสือนะฮะที่คิโนคุนิยะนะเพราะว่าที่คิโนคุนิยะนะครับเหมือนกับจะมีคลังแสงทางด้านปรัชญานะครับจะมี section หนังสือปรัชญาและศาสนาที่แบบใหญ่มากเลยฮะผมก็เลยแบบว่าจะไปอ่านหนังสือที่คิโนคุนิยะนะครับไปอ่านแบบใช้เวลาอ่านนะแล้วตรงไหนที่สำคัญสำคัญเนี่ยผมก็จะ ใช้มือถือถ่ายรูปไว้เพื่อที่จะไปรีวิวไปอ่านต่อที่บ้านนะเพราะว่าถ้าจะให้ซื้อหนังสือเนี่ยมันคงไม่มีตังค์ซื้อฮะก็ทำอย่างนี้ครับไปที่พารากอนบ้างไปที่เซ็นทรัลเวิลด์บ้างไปที่เอ็มคอเทียบ้างครับสลับกันไปนะฮะมันจะมี section หนังสือแล้วก็เราก็ไปอ่านตรงนั้นนะครับก็บางที่ที่ต้องการ reference แล้วก็ถ่ายตรง reference ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปอ้างอิงนะฮะแล้วก็ทำวิจัยส่งครูนะฮะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มีอุปกรณ์หรือว่ามีหนังสืออะไรเหมือนคนอื่นเขานะแต่ว่าผมเข้าใจหลักการที่ว่าสิ่งเล็กน้อยที่อยู่ในมือของเราเนี่ยเมื่อวางไว้ในมือของพระเจ้าเราเนี่ยพระเจ้าจะเพิ่มพูนให้นะถึงแม้ผมจะมีMacBook อยู่ตัวเดียวนะฮะมีหนังสือไม่กี่เล่มผมวางไว้ในมือของพระเจ้าแล้วผมเข้าใจ direction ว่าสิ่งนี้ผมทำเพื่อใครมันจะเกิดผลอะไรได้บ้างฮะจนสุดท้ายพอจบปริญญามานะครับผมก็ได้ตัวนี้ฮะ Reactor Award นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่คณบดีของมหาลัยเนี่ยจะให้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ทำคะแนนได้ดีนะฮะสุดท้ายผมก็จบมาได้แล้วก็ด้วยเกียรตินิยมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายตัวผมเองแล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งอะไรเลยฮะผมเป็นคนธรรมดาที่มีพระเจ้าที่ไม่ธรรมดาและมีพระเจ้าที่เก่งมากจึงทำให้ผมเนี่ยมีทุกวันนี้และพระองค์ทรงเขียนเรื่องราวชีวิตของพระองค์เนี่ยผ่านทางชีวิตของผมเพราะฉะนั้นชีวิตของผมที่ผ่านมาเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระเจ้าล้วนๆที่ทำให้กับคนธรรมดาคนหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้รับใช้พระเจ้าต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพและวันนี้ผมอยากจะขอบคุณพี่น้องในพระคริสต์สมาชิกโบสถ์ทุกท่านด้วยความจริงใจมากๆเลยครับที่ช่วยผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยได้เรียนต่อจนจบปริญญานี้นะครับเป็นปริญญาของทุกๆคนพี่น้องเซเว่นเดย์แอดเวนติสทุกๆคนในประเทศไทยเลยครับหวังว่าเรื่องราวของพระเจ้าในชีวิตของผมในวันนี้จะหนุนใจและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ